สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคน พบกับคุณครูโสมสุดาpetcharanon หรือว่าครูโสมของนักเรียนนั่นเองค่ะ กับรายวิชาภาษาไทย เรามาพัฒนาการอ่านการเขียนกันนะคะ สำหรับ ในกลุ่มของ A1 ของเรานะคะ นักเรียนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เรามาทบทวนพยัญชนะไทยทั้งหมดที่มี 44 ตัว เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านแต่ละตัวนะคะ ลองฝึกอ่านดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราไม่อ่านกอไก่กอนะคะคุณครูจะอ่าน แบบว่าให้นักเรียนได้ อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูนะคะ อันดับแรกให้นักเรียนรายงานตัวก่อนนะคะว่าชื่ออะไร นะคะอยู่ชั้นไหน จะอ่านพยัญชนะไทยนะคะนักเรียนก็เอาใบงานของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ถ่ายลงที่ใบงานของตัวเองนะคะแล้วก็ชี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็อ่านเลยนะคะก ขอ ขอ คอ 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 งอ จอ ฉอ ชอ ซอ ชอ ยอ ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ บอ ปอ ผอ ฝอ พอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ สอ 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 หอ ลอ อ หอ ให้นักเรียนอัดคลิปส่งคุณครูด้วยนะคะโดยการอ่าน แบบที่คุณครูอ่านให้นักเรียนดูนะคะ อัดลงใน ดูในใบงานของตัวเองนะคะที่อยู่ที่นักเรียนทุกคนนะคะแล้วก็อ่านส่งคลิปมาให้คุณครู และอีกคลิปหนึ่งค่ะเกี่ยวกับเรื่องของพยัญชนะสระนะสระ ทั้งหมดมี32เสียงนักเรียนอ่านสระนะคะ อยู่ใน ใบความรู้นะคะที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะคะ อ่านและถ่ายแล้วก็ชี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ออกเสียงนะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะส่งคุณครูค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ พร้อมนะคะ สระมี 32 เสียงค่ะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ เอ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อัม ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ ได้นะคะนักเรียนค่ะ2คลิปค่ะสำหรับวันนี้ และอย่าลืมค่ะ นอกจาก2คลิปนี้แล้วนะคะ ให้จดพยัญชนะไทยแล้วก็สระลงสมุดของตัวเองด้วยนะคะ รวมถึงกับคลิปการอ่านสระอาและพยัญชนะส่งคุณครูด้วยนะคะ2คลิปค่ะสำหรับวันนี้ แล้วก็ถ่ายสมุดส่งคุณครูด้วยนะคะ ตั้งใจค่ะ นักเรียนทำได้ค่ะครูเชื่อนะคะ ฝึกบ่อยๆก็เกิดความชำนาญนะคะ เจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ